โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ ก็จะเล่นเกมนี่ Hyper Front ผู้สร้างค่ายเดียวกันกับเกม Iden แหละ โอเค เกมนี้ก็ออกมานานแล้วแหละ แต่เพิ่งจะทำเพราะยังไม่ค่อยมีเวลา ก็เกมนี้ก็เนี่ยคงขอไม่พูดถึง gameplay หรือว่าอะไรอะไรหลายอย่างนะ เพราะว่ามีช่องอื่นทำไปหลายคนแล้ว อันนี้ก็มาเล่นให้ดูเลยแล้วกัน เอาจริงๆก็เล่นมาสักพักแล้วด้วย โอเค เดี๋ยวคราวนี้จะมาเล่นในโหมด อันนี้กัน ระเบิดรวดเร็ว นี่ จะคล้ายกับโหมดคลาสสิก แต่ว่ามันจะจบเร็วกว่า เพราะว่ามันจะเลือกอาวุธมาให้เราก่อนเลยเฮ้ยเราไม่ต้องไปกดซื้อนู่นนี่นั่น ให้มันยุ่งยาก แล้วก็ลดจากการที่จะชนะได้จากการกดการทำแต้มให้ได้8แต้ม แต่นี้จะลดเป็น4แต้มแทน โอเคเล่น โอเคเริ่มจับคู่ โอเค หาห้องได้ละ โอเค เดี๋ยวนะ หอทะเลทราย คราวนี้จะเล่นเป็น Sentinel โอเค ถ้าใครอยากรู้ความสามารถตัวละครก็ลอง ก็โหลดเกมมาเสร็จมันจะมีบอกอยู่ในตรงฮีโร่อะบอก มันบอกอยู่นะไม่ต้องพูดอะไรมากกัน โอเค ฝั่งตรงข้ามมี Nemesis Cool Cat Feather Sentinel แล้วก็ Storm แต่ฝั่งเรามี Phantom แล้วก็เขียวไหล กับด่านหอทะเลทราย อยู่ โอเค อุ้ย ได้ลูกซองว่ะ ไม่รู้มันเรียกอะไรนะแต่ส่วนตัวเรียกว่า super shotgun เพราะมันเหมือน super shotgun ใน Doom แต่สิ่งสงสัยคือทำไมไม่ให้ magazine น้อยจังวะ ดูมีดสักหน่อยแล้วกัน มีดฉันเท่ โอ้ย อุ้ย เต็มเลย โอ้ ให้ slow ไม่อุ้ยเอาระเบิดไปแล้วกัน ดูไม่มีประโยชน์นะ ระเบิดระเบิดระเบิด เดี๋ยวปล่อยโดนไปก่อน อ่ะ โอ้ยโดนโอ้ยโดนระเบิด เป็นไง เอาเด้อ เฮ้ย skill ครูแคร์นี่ก่อนนี่ก่อน โอ้ยเกือบตาย โอ้ยตายอ่ะตาย โอ้ยเหลือเคียวไลท์เอาเคียวไลท์ตาย ไม่ธรรมดาใครเนี่ย โอ้โหสวยแล้วไงคราวนี้ได้ sniper สวยแล้วไงคราวนี้ได้ Barrett รู้ว่าอะไรวะ อ่านไม่ออก หัวมีโชว์เลยที มองไม่สวยๆ กระโดดแทง โอเคมา ถือปืนไล่แล้ว นี่มีคน โอ้โหอะไรก็วาง slow จัง ไม่นานเคียวอะไรเขาก็ขยันวาง slow เกิน โอ้ไม่นานคุณ ขยันวางเลย slow เนี่ย อุ๊ย วะ กูดีกว่าดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเอ้ยเราไปฝ่ายป้องกันดีกว่า เดี๋ยวมีฝั่งบีเหรอ ไม่ต้องและแพ้นอน เออแพ้แล้วเออเข้าใจแพ้แล้ว สบายสิพ่อ โอ้ยนี่มันสิเก็บสามว่ะ เอ้ยคันดีว่ะคันนี้เอเค คูดาวก็ รวดเร็วจริงๆเลยครับผมคูดาวก็เร็วด้วย เดี๋ยวขอไปหลบแอบวางโดรนก่อน ปล่อยโดรน ไปโลด เกิดอะไรขึ้นนี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยแต่บังคับโดรน RPG ยิงไปดิเออ เออ อย่างนั้นแหละ ฟิสิกส์เกมนี้สมจริงเกิน เวลาตายแล้วศพมีร่วงด้วย เออเอาโดนลอยหลัง เอาเหลือเฟเธอร์คนเดียวแล้วเอ้ยเหลือแฟนทอมอีกคนนึงเอาโดรนมา ยิง มีอีกคนไหมดูดิ แฟนทอมอีกคน จะวางระเบิดยังไงโอ้แพ้ โดนระเบิดตาย เอาเฟเธอร์คนโดนยิงหัว เร็วสุดในตำนาน MVP ครึ่งแรก มาเลยคราวนี้ มาเตรียมตัวไปจริงนะคราวนี้ เตรียมมาระเบิดมือมา พร้อมแล้ว พร้อมจะบอมแล้ว 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0วิ่งมาเลยพร้อมผมวิ่งมาเลยกูพร้อมเออเอาเอกทำเอ้ย โยนระเบิดตัวเอง ไหลลงมาไฟ AFK ไม่ดู เออดี เออเอาเลย เอายิงไปมั่วๆเผื่อโดน ก็ เอาบอกตามตรงเลยว่าเล่นเกมนี้เวลายิงปืนยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ คือเอาง่ายๆนะว่าวถ้าคือจริงนะคือว่าวเกือบทุกเม็ดอะ เฮ้ยเล่นทีไรไม่เคยครบเลยแต่มันต้องมีคน AFK สักเกมนึงอะ คราวนี้ได้ปืนอะไรเนี่ย ไม่รู้ปืน กลาจริงมั้งทุกคนระบายอารมณ์ จะว่าไปทะเลทรายน้ำแข็งไงวะ ควงมีด ควงมีดเหรอ ทอสซิกูเป็นท็อกซิกนะ เอียนจริงอะ ไอ้โดนเขาก็ไม่เห็นแล้ว เอาระเบิดไปเด็ก เดี๋ยวเด้อขอเอาโดรนไปก่อน ส่งโดรนไป มาแล้วพร้อมแล้วสแกนหน้ามัน สแกน โอ้แพ้ ได้ไงวะ ไม่มีทางเอาใหม่ เอาใหม่ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมเอาใหม่40 วินาทีอ๋อนี่ได้ละ มาเลย แพทริก ทำหน้าชุดอะไร เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเมื่อกดยิงกันวะอะไรละ คราวนี้ เป็นเฟเทอร์ไม่ดิเอานี้ดีกว่า นางเรียฟเอ้ยเอาเด็กเนี่ย อันนี้ดีกว่า เอา Sentinel ดีกว่าคราวนี้ แบบนี้น่าจะได้เปรียบอยู่ แค่ตอนที่เราเป็นฝ่ายบุกนะหรือไม่ก็ไม่ใช่ แค่ตอนที่เราเป็นฝ่ายป้องกัน เพราะมุมได้เปรียบอยู่ที่ Sentinel โอเค ตรงนี้ส่วนเราจะเป็นฝ่ายนะ โอ้โห มีบลัดโอ้โห ฝั่งตรงข้ามบลัดไรเดอร์ เนเมซิสคูแคฟเฟเทอร์ Sentinel ไม่เป็นไรฝั่งเรามีบลัดแล้วก็ โอ้โห โอ้เอ้ยที่เป็นฝ่ายป้องกันว่ะ
เลิกเล่นได้แล้ว
เฮ้ยผมอัดคลิปอยู่ โอเคโอเคโอเคไป ไป เดี๋ยวเตรียมตัว เอาเลยเดี๋ยวปล่อยโดรนเลย
ปิดห้องเลยปิดประตูด้วยดิ
9 8
ปิดประตูด้วย
5 4 3 2 1 0ปล่อยโดรน เรื่องปฏิบัติการก็ปล่อยโดรนนี่ครับรออะไร เอาจ้องมองสแกนหาตัวได้แล้วหนึ่งหนึ่ง เจอแล้วหนึ่งตัว อ้าวเจออีกหนึ่ง โอเคย้อนกลับไป มาขึ้นหน้า มาเลยพร้อมแล้ว โดนทำลายเหรอ ลายก็เคว้งมาละ เอาสตันเอาสตันไปเด็ก
ลุงขุนจะนอนแล้วนะมากัน ลุงขุนจะนอนนะ โอเค
เอาสตันไปแดกไป เอาสตันไปแดก สตันก็ไปแดกเออค่ะเอามีดเชือดได้หนึ่ง กระสุนเปลี่ยนกระสุนก่อน เมื่อกี้นี้มีบัตรไอเลอร์ตัวหนึ่ง ไหนวะ เดี๋ยวนะอยู่แล้วมีเราสองคนเหรอ โอ้ไม่ มันวางระเบิดหรือยังเนี่ยมันยังไม่วางโอเค แต่เวลาเหลืออีกตั้งยี่อุ้ยมันวางแล้วฐานไหนวะ ฐาน A ใช่ไหมไม่ใช่วะ มาเอาระเบิดไปเด็กเอามาอยู่ มันอยู่ฝั่งโน้นวะ กูหนีก่อนดีกว่าหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนแล้วมาปล่อยโดน มาพร้อมเอาสแกนเจอแล้วหนึ่ง เอาเจออีกหนึ่ง เย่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  เออ แพ้จนได้โอ้ยยิงมัน เออยิงพัดระบายลม โอเคต่อไป คราวนี้ได้โอ้โหได้ของหนักว่ะ กูดังระบายลม แทงหนึ่งแทงสอง แล้วก็ปาดสาม โอเคปล่อยโดนไป มาเลย พร้อมแล้ว ลองสแกนหาไป นะอาจจะเอ๋เจอแล้วหนึ่ง เอาไปสักอุ้ยโดนทำลาย มาพร้อมแล้วคราวนี้มาระเบิด พร้อมลุยแล้ว พร้อมลุย แป๊บเดียวหาย แป๊บเดียวหายแล้วสองว่าเดี๋ยว แป๊บเดียวฝั่งศัตรูเหลือสอง อยู่ฐาน A แน่นอนมั่นใจ 100% ครูแค่ฝั่งเราฝั่งศัตรูว่าใช้ skill โอ้ฝั่งศัตรู ไม่ใช่ฐาน A โอ้นี่ไง แก้ก่อน โอ้ยข้างหลัง เออเร็วเข้าเร็วเข้าไปแก้ระเบิดแก้ระเบิด จุดระเบิดก็โอ้ย มันดักอ่ะโอ้โห กูแค่ฝั่งนั้นเก็บสี่นี่หว่า ของหนักอีกแล้ว ของหนักประตูระบายลม ยิงประตูระบายลมให้หน่อย ได้ของหนักซะแล้ว มา เปลี่ยนปืนเสร็จเรียบร้อยไปปล่อยโดรนไป จะกลัวทำไมปล่อยโดรนไปดูละ มาเลยปล่อยโดรนไปดูให้ละมาเลยโดรนมาดี รอนะ ทำบ้าอะไรนะ ไปเอาระเบิดกระแทกไป เออเข้าหัว มาปล่อยไป ไปออกล่าลูกพ่อ เออล่าลูกพ่อ ไปเลยโดรนลูกพ่อ ออกล่าเลยโดรนลูกพ่อ ไปเลย Sentinel เอ้าโอนโอ้ยแพ้ โดนระเบิดแต่ไม่ทันสังเกตมันวางระเบิดเร็วจังวะ MVP ครั้งแรก ถูกแค่ฝั่งตรงข้าม ก็สุ่มเจอของหนักตลอดเลยอะ ฝั่งไหนดีวะ โอเค เปลี่ยนฝั่งละอะไรคราวนี้ก็จะไปวางระเบิดบ้าง คราวนี้จะบอมบ้างละ มาเลยคราวนี้จะไปบอมบ้างละ มาเลยคราวนี้จะไปบอมบ้างละ มาคราวนี้จะไปบอมบ้าง นี่ก่อนไปขอปล่อยโดรนก่อน ก่อนไปขอโดรนมาก่อน เอาโดรนมาส่องก่อน มีไหม ไม่มีใช่ไหมโอเควางก่อน วางสิกูมันมาจากไหนวะ อ้าวไอ้สิโอ้ล้มเหลว โอ้เอ้ย ไม่ โอ้โหมดนี้มันหัดจริงว่ะ โอเคก็ขอจบการอัดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน บาย.